เย้ทุกคนตอนนี้ Lighter and Princess นะคะ สามารถที่จะฮิต10,000K เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โดยที่เขาใช้ระยะเวลาแค่ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 9 วันค่ะทุกคน น้องอาเธอร์ซึ่งรับบทเป็นหลี่สวินก็เลยมาเขียนเวยป๋อขอบคุณทุกคนดังนี้นะจ๊ะ เนื้อหาของเวยป๋อเขาเขียนไว้ว่า เมื่อผมได้ทราบข่าวว่าละครเรื่อง Lighter and Princess เนี่ย ได้ค่าความนิยมหรือว่ามีผู้รับชมมากเกินกว่า 10,000 วิว ผมก็งงเล็กน้อย ผมก็เลยไปเปิดตัวยูกุ แอปพลิเคชันดูเพื่อที่จะเช็คแล้วก็ confirm กับข้อมูล ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะแสดงความรู้สึกออกมาได้อย่างไร ผมแค่อยากจะขอบคุณทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณตัวละครหลี่สวิน แล้วก็ขอบคุณจูอิน ในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็มีการดูละครดูซีรีส์ไปพร้อมๆกับทุกๆคน พร้อมทั้งอ่านความคิดเห็นและคอมเมนต์ของทุกคนด้วยความกังวลใจ แล้วก็เห็นแล้วว่าทุกคนชอบแล้วก็ สนับสนุนกับผลงานเรื่องนี้ ผมรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็พึงพอใจเป็นอย่างมาก ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนแล้วก็มิตรภาพที่ทำให้ฤดูหนาวนี้อบอุ่น มากๆ ผมหวังว่าหลี่สวินจะเป็นเหมือนดอกไม้ไฟใน ฤดูหนาวและนำโชคและพลังมาสู่ทุกๆคนนะครับ นี่ก็เป็น ข้อความจากน้องอาเธอร์นะคะ พร้อมทั้งอาเธอร์ก็ได้มีการโชว์การเล่นเปียโนของเขา เพราะเขาบอกแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ละครถึง 10,000 วิว เขาจะมาร้องเพลงดอกไม้ไฟหรือว่า Firework ร่วมกันกับนางเอกของเขานะ นั่นก็เป็นในส่วนของอาเธอร์นะคะ ทีนี้มาในส่วนของนางเอกของเราจางจิงอี้นะคะ ซึ่งรับบทเป็นจูอินเนี่ย เขาก็มีการโพสต์เวยป๋อขอบคุณแฟนๆด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเนื้อหาของตัวเวยป๋อเนี่ยเขาบอกว่าฉันเพิ่งเลิกทำงาน แล้วก็เห็นว่าซีรีส์ Lighter and Princess เนี่ยมียอดวิวถึง 10,000 ฉันรู้สึกปลื้มใจแล้วก็ประทับใจมาก มันคือทุกๆคนเนี่ยได้เห็นตัวละครหลี่สวินแล้วก็จูอินทีละนิดทีละนิดนะคะ ซึ่ง ถึงแม้ว่าตัวฉันแล้วก็แฟนๆเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เราก็อยู่ใต้พระจันทร์ดวงเดียวกัน เนาะน้องเขาบอกอย่างนี้นะ แล้วเขาก็บอกว่าพวกเราและพวกเราทุกคนก็จะยังคงอยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันจะฝึกร้องเพลงให้ดีให้ เพื่อเป็นการตอบแทน แฟนๆทุกคน พร้อมกับเธอก็บอกว่าราตรีสวัสดิ์เราก็เตรียมตัวชมนะคะเพลง Firework ของทั้งสองคนได้เลยค่ะ